ครับเนี่ยครับแวะมาดูบ้านลุงฟาร์มนะครับบ้านลุงนะครับผมแม่แดงแม่แดงแก่นะครับตัวนี้นะครับ เป็นแม่แดงปากขาดนะครับ ผสมกับพ่อเขียวนะครับตัวนี้นะครับ เขียว เขียวแบบเขียวกาดำนะครับ ปากดำแข้งดำตอดำ ตอขาวครับผมตอขาวพูดผิดนะ แข้งเขียวตอขาวครับ ตอขาวนี่จะหายากกว่าตอดำนะครับ แข้งโบราณเขาจะชอบนะครับ แข้งเขียวนะครับตอขาวนะครับ แข้งเหลืองเลยดำนะครับพวกนี้แข้งจะมีพิษนะครับ ลูกแม่แดง10ตัวครับนี่ชุดนี้นะเป็นลูกพ่อเขียวนะครับ พ่อเขียว แม่แดงปากขาด ไก่เข้าป่าหมดครับตอนนี้